สำหรับ ธรรมวิภาค ในวันนี้ เราก็จะ มาฟังเรื่องใหม่ คือเรื่องโอวาทของพระพุทธเจ้า สามประสามอย่าง ซึ่งท่านทั้งหลายนะว่า ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเนี่ย พอจัดเป็นหมวดหมู่แล้ว ถ้าหมวดไหนมีสอง ก็เอาไว้กับสองหมวดไหนมีสามไว้สามหมวดไหนมีสี่ที่มีองค์ธรรมสี่ก็ไว้สี่ แต่ตอนนี้พูดถึงโอวาท โอวาทคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มีอยู่สามอย่างสามประการ คือหนึ่งเว้นจากทุจริต ทุจริตนั้น เมื่อเช้าได้พูดในเรื่องของตอนที่คำสั่งสอนและสามอย่างแล้ว คือประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจเรียกว่าทุจริต ซึ่งผมได้บอกแล้วว่า คำว่าทุจริตเนี่ยผมอยากจะบอกว่าประพฤติอย่างลำบาก เพราะทุจริตมันแปลว่าลำบาก มันแปลว่าชั่วแปลว่ายากแปลว่าเหนื่อย คือ ถ้าเราแปลว่าประพฤติทุจริตประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนะบางทีคนไม่เข้าใจ ต้องบอกว่าประพฤติอย่างลำบากจะไปประพฤติทำไมความชั่ว มันต้องลำบากทางกายวาจาใจ เป็นการแสดงออกที่ปรากฏแล้วก็ คนที่ประพฤติก็ รู้สึกได้ว่า มันเป็นความร้าย พันเป็นความร้ายกาจถ้าทางกายถ้าโทสะเกิดขึ้นมันก็ร้ายกาจแบบโทสะเนาะ ถ้า ถ้าโทสะเกิดทางวาจามันก็ร้ายกาจแบบวาจา มันเป็นความร้อนนะถ้าใจมันก็ร้อน การแสดงออก ต่อสังคมเนี่ยมันก็คือไม่มีใครอยากมองครับ คงไม่มีใครอยากจะเห็นคนไปยืนด่ากัน คงจะเป็นภาพที่น่าขยะแขยง หรือสมมุติว่าพระไปด่ากับคุณโยมอย่างเงี้ยหน้ากลางตลาดสดเนี่ยคงไม่มีใครสรรเสริญทั้งพระทั้งโยมนะ นะ เพราะฉะนั้นเพราะมันเป็นความชั่วไง อันไหนที่เป็นความชั่วนี่มันไม่มีคนสรรเสริญนะครับ คือเขาเห็นแล้วเขารู้เลยว่านี่นี่คือชั่วเพราะฉะนั้นต้องต้องเว้น โอวาทข้อที่หนึ่งคือเว้นจากทุจริต เว้นละ สงเคราะห์เข้าในศีล เว้นทุจริตนะครับสงเคราะห์เข้าในศีลกายวาจา ควบคุมกายวาจาใจของตนเองได้ ชื่อว่าเว้นจากทุจริตคือศีล จำให้ดีนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ ข้อที่สองประกอบสุจริต คือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ประกอบสุจริตเนี่ย คือถ้าเราเว้นจากทุจริตแล้ว ถ้าไม่ประกอบสุจริตได้ไหม ไม่ได้นะครับบางคนบอกว่าเอ้ย ผมเว้นจากทุจริตแล้ว แต่ผมก็เอาแค่นี้พอได้ไหม เพราะทุจริตถ้าเว้นแล้วก็คือเป็นศีล แต่ประกอบสุจริตเนี่ย คือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจมันเป็นการสงเคราะห์เป็นเป็นการช่วยเหลือมันเป็นเมตตาเป็นกรุณาที่เรียกว่าธรรมครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเป็นศีล ข้อสองเป็นธรรม คือศีลธรรม ศีลเป็นของส่วนตัว มีอยู่ในเรา ธรรมเป็นของที่จะต้องแสดงออกจากตัวเราไปเพื่อผู้อื่น มีแต่ศีลอย่างเดียวไม่มีธรรมไม่ได้ เรียกไม่สมประกอบครับไม่สมเป็นคนไม่สมประกอบคือสวยแต่โง่ครับ ประมาณนั้นนะครับคือคนมีศีลนะสวยนะครับแต่โง่เพราะขาดธรรม เข้าใจนะ ธรรมจึงเปรียบเสมือนสมาธิ หรือจิตคือศีลกับธรรมคู่กันศีลเว้นจากทุจริตเป็นศีล ประกอบสุจริตเป็นธรรม เราได้แล้วครับว่าศีลธรรม ศีลแล้วก็สมาธิก็คือประกอบสุจริตเป็นสมาธิ อุปมาเปรียบเทียบธรรมสองข้อนี้ นะครับพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ว่า เว้นจากทุจริตก็คือสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง ด้วยกายวาจาใจ ทำบาปทางกายรู้แล้วครับว่า ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ล่วงละเมิดทางเพศ นี่ก็เรียกว่าทำบาปทางกาย ทางทำบาปทางวาจา หรือภาษาเขียนด้วยนะครับ ภาษาเขียนหรือทำบาปทางวาจาก็เหมือนกัน ภาษาเขียนด้วยสงเคราะห์เข้าในภาษาเขียนด้วย ทำบาปทางวาจาเนี่ยก็คือ พูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดเท็จคืออะไร พูดเท็จก็คือการถ้าเป็นภาษาเขียนก็คือ มูลลี่ข่าว เฟกนิว ข่าวปลอมข่าวปล่อยสร้างข่าวเท็จ สร้างเรื่องเท็จจินตนาการเอา มโนเอา เรื่องเรื่องจริงแต่พูดไม่หมด เรื่องจริง แต่ตัดตอนเอาเฉพาะที่ถูกใจ ของตัวเอง เพื่อให้เป็นให้สมประโยชน์ของตัวเอง ก็ชื่อว่าเป็นการ พูดเท็จนะครับ พูดเท็จพูดส่อเสียด พูดส่อเสียดก็คือพูดด้อยค่า พูดกระแนะกระแหนพูดแซะพูดแดกดัน นี่ก็เรียกว่าพูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อนี่จินตนาการเอาครับ จินตนาการเอาคือ ทิพย์อย่างล้วนๆนั่งจินตนาการนั่งเพ้อฝันว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้อนาคต วางแผนคิดจินตนาการ พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อ สังคมโลกนี้เพ้อเจ้อเยอะครับ เพ้อเจ้อเยอะ นั่งจินตนาการเอา เพ้อเจ้อเยอะ มีหลายเรื่องที่เพ้อเจ้อ ข้อต่อไปนะครับ พูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อนี่พูดคำหยาบ พูดคำหยาบนี่คือ แม้จะแม้กระทั่งพูดเพราะเขียนเพราะ แต่เป็นการเขียนใส่ร้ายใส่ความเขียนด่า
เขียนจิก
ด่าจิกกัด ทั้งหมดนะครับ สงเคราะห์เข้าในพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ พูดแล้วก็พูดมุสา เพราะฉะนั้นคำพูดเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่ชื่อว่าประพฤติทุจริต คือชั่ว ทางวาจา ชั่วทางใจ คือประพฤติไม่ดีทางใจลำบากทางใจก็คือใจประกอบด้วยความปรารถนา เกินขนาดโลภอยากได้ของเขาเกินขนาด พยาบาทเขาไม่มีที่สิ้นสุดเลย ความพยาบาทนี้ก็รู้แล้วว่าอาฆาตจองเวรต้องการจะทำลาย คู่ต่อสู้เห็นคนอื่นเป็นศัตรูเป็นคู่ต่อสู้ของตนเองตลอด เรียกว่าพยาบาท หาทางกำจัดตลอดเวลา หาเรื่องกำจัดตลอดเวลาหาจุดอ่อนของคนตลอดเวลาซึ่งมนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อนครับ มีข้อผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นแหละ ในอดีตที่ผ่านมาก็หาจุดกำจัดเขา นี่เขาเรียกว่าพยาบาท พยาบาทใส่ร้ายป้ายสีพวกนี้พยาบาทหมดครับ แล้วก็ พยาบาทไอ้ โลภอยากได้ของเขาพยาบาทปองร้ายเขาเห็นผิด จากความเป็นจริง เห็นชั่วไม่เป็นความชั่ว เห็นความดีไม่เป็นความดีเห็นความชั่วเพียงแต่ว่า ความชั่วคือถ้าชั่วก็เพราะ คนอื่นเห็นคนอื่นรู้จึงเรียกว่าชั่ว ถ้าพวกตัวเองด้วยกัน คนกันเองด้วยกันเรียกว่าไม่เป็นความชั่ว แต่ถ้า ความดีต้องอาศัยประกาศต้องอาศัยคนรู้จัก ว่าดีจึงชื่อว่าดีแต่ทำความดีลับหลังทำความดีไม่ปรากฏเป็นเป็นชื่อเป็นเสียงก็เรียกว่าไม่เป็นความดีถ้างี้เขาเรียกว่าเห็นผิดจากของธรรม เพราะถ้าเห็นผิดจะถ้าเห็นถูกจากของธรรมก็คือดีคือดีครับ ไม่ต้องอาศัยคนสรรเสริญ ชั่วคือชั่วครับไม่ต้องอาศัยคนนินทาชั่วอยู่ในตัวดีอยู่ในตัวที่ทำ เข้าใจตามนั้น ทีนี้เรามาดูว่าเอาสองตัวก่อนเว้นจากทุจริตเป็นศีล ประกอบสุจริตเป็นธรรม ศีลธรรม เรายกตัวอย่าง ศีลสมาธิ คือการประพฤติดีทางกายวาจาเรียกว่าสมาธิหรือเรียกว่าธรรมก็ตาม เราสมมุติว่านี่สมมุติเรื่องนะครับว่า เราเป็นคนรักษาศีลนะครับแล้วเราลงเรือ ลงเรือไปในมหาสมุทร คือลงเรือเที่ยวไป ไปเจอคนเรือแตก เรือแตก พอดีเรามีศีลครับ แต่เราไม่ช่วยหรอกเพราะเรามีศีลไง เราก็เลยปล่อยให้คนจมน้ำตายไปต่อหน้าต่อตา ถามว่าเราผิดศีลไหมไม่ผิดศีลนะครับใช่ไหมเรามีศีลแต่เราไม่มีธรรม คือเรียกว่าเราไม่ได้ประพฤติทุจริตนี่ เราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ลักไม่นู่นไม่นี่
ไม่ได้ทำให้เขาตาย
ไม่ทำให้เขาตายด้วยนั่งมองเฉยๆ ตายเอง
เหมือนมันจะชั่วกว่าเลยกระทั่ง
เดี๋ยวไม่มีเมตตา
เออแต่เราขาดธรรมครับ
ขาดคุณธรรม
เรามีศีลแต่เราขาดธรรม นี่แหละครับคือศีลกับธรรมมันจะแตกต่างกัน บางคนเนี่ย ปล่อยอย่างที่เล่าเรื่องเมื่อกี้นะครับคนนั้นก็ลอยคอตายไป แทนที่เราจะมีกรุณาเมตตากรุณา ที่จะช่วยเหลือเขาได้ ด้วยด้วยธรรมของเราด้วยสุจริตธรรมของเรา แต่เราไม่ทำ สังคมตอนนี้กำลังขาดตรงนี้ครับ เออปล่อยเขาเถอะ เดี๋ยวถ้าเราไปช่วยเขาเดี๋ยวมันจะมีใครมาดักอยู่แถวนี้ รถชนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะหาว่าเราขับชนไม่อย่าจอดอย่าจอดเดี๋ยวเขาหาว่าเราขับชน นี่ ถามว่าคือเขา ไม่ผิดนะครับเขามีศีลคน แต่เขาไม่มีธรรม เข้าใจนะเพราะว่าถ้าคุณลงไปช่วยเขาเนี่ยมันก็มีหลายคนที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วตอนลงไปช่วยคนอื่นสงเคราะห์คนอื่นตายก็มี ก็เลยทำให้สังคมกลัว ที่จะตัวเองจะเป็นเช่นนั้นบ้างเขาจึงจึงเรียกว่าสังคมมีศีลแต่ขาดธรรม บางคนอีก บางกลุ่มอีกชาวพุทธนี่แหละครับ มีศีล เฉพาะในวัด มีศีลเฉพาะในวัดนะ เฉพาะที่มาวัดนี่แหละมีศีลมากเลยแต่ออกนอกวัดนะไม่มีศีลละ บางคนจะรักษาศีลอย่างเดียว แต่ให้ให้มา รักษาธรรมคือให้เป็นคนมีเมตตากรุณามุทิตาไม่เอา ไม่เอาเลย เขาจะเอาแต่มีศีลอย่างเดียว แล้วหลวงพี่ว่าคนที่เขามีศีลอย่างเดียวไม่มีธรรมเนี่ย มันจะเป็นคนคนเต็มคนไหมล่ะ คนเต็มร้อยไหม
ไม่เป็นแล้ว
เออคนมันมีศีลแล้วเพราะประพฤติเว้นจากทุจริต ประกอบสุจริตคือเว้นจากทุจริตคือ มีศีล ประกอบสุจริตคือมีธรรมศีลธรรมคู่กัน ศีลกับสมาธิคู่กันสมาธิก็มาเกี่ยวกับเมตตากรุณามุทิตา ในคุณธรรมในความช่วยเหลือบุคคลอื่น นะตอนแรกเป็นของตน ตอนที่สองอาศัยมอง ภายนอกอาศัยช่วยเหลือคนอื่นแต่ถ้าไม่มีมีแต่เป็นของตนมีศีลอย่างเดียวคือสวยแล้วโง่ สวยแล้วหยิ่งสวยแล้วพยอง สวยรวยแล้วโง่หยิ่งผยอง เพราะว่าขาดธรรม เพราะว่าขาดธรรม สุจริตธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ยคือ ไม่ทำความชั่วสัพพปาปัสสะอกรณัง ไม่ทำความชั่วทุกชนิด แล้วก็กุศลสูปสัมปทา บำเพ็ญกุศล ทุกอย่าง บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีทำทุกอย่างทำทุกชนิดเลย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเจริญคุณธรรมเหล่านี้โดยตลอด เขาเรียกว่า กุศลทุกชนิดทำหมด แต่บางคน ทำอย่างเสียอย่าง คือบางคนรักษาศีลก็รักษาศีลแต่ให้ทานไม่ทำ บางคน ให้ทานอย่างเดียวทำกุศลทำอย่างอื่นทำช่วยเหลืออย่างนู้นทำแต่ให้รักษาศีลไม่ทำ เพราะฉะนั้นคนมีศีลขาดธรรมคนมีธรรมขาดศีล นี่คือสังคม เรียกสังคมขาหัก คือคนในปัจจุบันเนี่ยขาหักแบบนี้แหละ มีอันใดอันหนึ่งไม่ทั้งสอง เพราะฉะนั้นศีลธรรมคู่กันใช่ไหมเพราะฉะนั้นศีลกับธรรมคนละตัวนะครับอย่าไปเข้าใจผิด เพราะว่าสัพพปาปัสสะอาการนังนี้บอกว่ามีศีล กุศลสูปสัมปทาบอกว่ามีธรรม ศีลธรรม พอถึงที่สุดแล้วก็มีข้อที่สามครับ กระทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ มีโลภโกรธหลงเป็นต้น อันนี้ก็แบ่งเป็นสองนะครับกระทำใจของตนให้หมดจด อย่างหนึ่ง จากเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่ง กระทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจคือ ความโลภความโกรธความหลง ที่เป็นอนุสัย คนเรานะครับ ใจที่เศร้าหมอง ถามว่าใจที่เศร้าหมองเนี่ยทุกคนในโลกนี้ใจเศร้าหมองไหมเศร้าหมองครับ แม้กระทั่งอยู่ยิ้มล่าหัวเราะรื่นเริงนี่แหละ ก็ใจเศร้าหมอง เพราะใจเศร้าหมองเพราะมีอะไรเพราะมีอนุสัย คือ กามราคะนุสัยภวาราคะภวราคะนุสัยทิฏฐานุสัยอวิชชานุสัย ปฏิฆานุสัยมานานุสัยอนุสัยทั้งเจ็ด ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน องค์ธรรมก็คือความโลภความโกรธความหลงมานะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา อนุสัยทั้งเจ็ด ที่มีอยู่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานติดตามประดุจดังเงาตามตัวซ่อนอยู่ภายในใจลึกๆมองไม่เห็นอันนี้ครับคือเครื่องเศร้าหมองของใจ มีศีล ละไม่ได้ คนมีศีล ถือศีลด้วยน้ำตานองหน้าก็มี คนมีธรรมรักษาธรรมด้วยน้ำตานองหน้าก็มี เพราะอะไรเพราะจิตเขายังมีเครื่องเศร้าหมองอยู่ เพราะใจเขายังมีเครื่องเศร้าหมองอยู่ ใจยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ เพราะฉะนั้นความหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจเนี่ย ก็คือจะต้องมี คุณธรรมข้างใน คือเป็นตัว กำจัด อนุสัย คือราคานุสัย ทิฏฐาไอ้ภวานุสัยทิฏฐานุสัย ปฏิฆานุสัยความโลภความโกรธความหลง เอาอนุสัยสามตัวนี้แหละแต่มีมันมีเจ็ดตัว ที่มันนอนเนื่องอยู่ เพื่อจิตจะได้ไม่เศร้าหมอง นะครับเพราะฉะนั้นสจิตตปริโยทปนังเนี่ย ก็คือทำจิตของตนให้ขาวรอบ ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ ได้แล้ว สามอย่าง สงเคราะห์เขาได้สามอย่างคือเว้นจากทุจริต เรียกว่าศีล ประกอบสุจริตเรียกว่าสมาธิ กระทำใจของตนให้พ้นจาก ความเศร้าหมองเรียกว่าปัญญาศีลสมาธิปัญญา โอวาททั้งสาม คำสั่งสอนพุทธเจ้าสามอย่าง รวมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับคำสั่งสอนของพุทธเจ้าทั้งหมด สี่สิบห้าพระพรรษา ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงมา ทรงเคาะเข้าในโอวาทสาม คือ เว้นจากทุจริต ประกอบสุจริตทำใจของตนให้หมดจด จากเครื่องสมอง สามข้อนี้โอวาทสามข้อนี้ เป็นธรรมที่รวม ไว้ซึ่งของพระธรรมทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ธรรมพระธรรมขันธ์ย่อลงเหลือสาม เยอะไม่เยอะใช่ไหมไม่เยอะแล้วหลวงพี่เอ้ย ธรรมะจะละเอียดสุขุมลึกซึ้งขนาดไหนก็มีอยู่ใน นี่แหละ โอวาทสาม เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เข้าใจโอวาทสามเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่เข้าใจธรรมะทั้งหมด เราเข้าใจธรรมะทั้งหมดแต่เราไม่รู้เลยว่าธรรมะทั้งหมดส่งเคราะห์เข้าในโอวาทสาม นี่ครับ ศีลสมาธิปัญญาเขาอยู่ที่เว้นจากทุจริต เป็นศีลนะเป็นศีลเว้นจากทุจริตอย่างเดียวไม่เพียงพอมันยังไม่ครบบริบูรณ์ ต้องประกอบสุจริต ไม่ใช่ว่าเอาเราเว้นจากทุจริตแล้วเอาผมไม่ทำความชั่วด้วยกายวาจาใจแล้วครับ ผมดียังยังไม่ดี คือยังดีแต่ยังไม่พอ เพราะอะไรถึงดียังไม่พอเพราะคุณยังไม่ประกอบสุจริต เพราะมันคนละอย่างบางคนเนี่ยส่งเคราะห์เข้าไปอย่างเดียวกันนะฮะ ถ้าส่งเคราะห์เข้าอย่างเดียวกันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเว้นจากทุจริตแล้ว ก็ชื่อว่าประกอบสุจริตด้วย เมื่อ เว้นจากทุจริตประกอบสุจริตแล้วก็ชื่อว่าทำใจของตนให้หมดจดด้วย คือมันธรรมะคนละตัวครับ มันผิดฝาผิดตัว ไม่ได้จะตีรวมกันไม่ได้ ถ้าตีรวมกันทำไมพระพุทธองค์ไม่ทรงแสดงข้อเดียวล่ะ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือเว้นจากทุจริตก็คือไม่ทำชั่ว ประกอบสุจริตก็คือทำดี ทำใจของตนให้หมดจดก็คือไม่ติดดี สามอย่าง นะเว้นจากชั่ว ต้องทำดีด้วยนะ ทำดีข้อสอง ข้อสาม ไม่ติดดี บางคนเนี่ยเว้นจากชั่วแล้วครับเว้นจากทุจริต ประกอบสุจริตแล้วแต่ติดทีนี้ โอ้เราเป็นคนดีอย่างนู้นอย่างนี้เราทอดพระป่าทอดกฐินเราไปช่วยเหลือวัดนั้นเรานั่งสมาทุงสมาธิแต่ทำไมเราไม่เห็นได้ดีเลย ไม่เห็นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับเขาเลย ไม่เห็นชีวิตครอบครัวดีเลย ติดดี
เหมือนหวังผลมากเกินไป
เออติดดี เพราะติดดีแล้ว ก็กลับไปของเก่า คือติดดีติดชั่วและติดดี เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ แทบต่อไปแทบจะไม่อยากทำความดี อยากจะทำความชั่ว
ประชด
ขึ้นมาแล้วเพื่อประชดตัวเองและประชดสังคม จึงต้องบอกก่อนนะว่า หนึ่ง เว้นชั่ว สอง ทำดี สามไม่ติดดีที่ตัวเองทำ สรุปง่ายๆถ้าเราเข้าใจตามนี้ โอวาทโอวาททั้งสามก็ส่งเคราะห์เข้าในไตรสิกขาได้ศีลสมาธิปัญญา หรือส่งเคราะห์เข้าในแค่ศีลธรรมก็ได้ แล้วก็นี่เป็นทั้งหมดของ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ รวมลงในโอวาทสาม โอวาทสามอธิบายขยายความเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ โอวาทสาม แบ่งออกเป็นพระวินัย พระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรม พระวินัยปิฎกก็คือเว้นจากบาป ทั้งปวง เว้นจากทุจริต คือสงเคราะห์เข้าในพระวินัย ประกอบสุจริตสงเคราะห์เข้าในพระสุตตันตปิฎก ทำจิตของตนให้ผ่องใสหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจสงเคราะห์เข้าในพระอภิธรรม ถ้าเข้าใจตามนี้ ก็จะรู้โอ้คำสั่งสอนของพระเจ้าโอวาทสามเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลย เป็นทั้งหมดของพระธรรมวินัยเลย เข้าใจได้อย่างง่ายๆก็ศึกษาพุทธศาสนา ได้อย่างพิสดาร เข้าใจง่ายๆศึกษาพุทธศาสนารอบรู้อย่างพิสดาร ทั้งลึก ทั้งซึ้งถ้าไม่เข้าใจตรงนี้มันไม่ลึกซึ้ง มันไม่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้น โอทำโอวาทข้อเดียวไม่ได้ต้องทำทั้งสามข้อ จึงจะชื่อว่าคนนั้นประกอบด้วยสุจริต จะได้ไม่เสียใจภายหลัง ถ้าตั้งใจทำนะครับ ถ้าคนเนี่ย ที่ เว้นจากเครื่องเศร้าหมองใจเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสิ่งมายั่ว นะครับมายั่วให้รักมาชักให้เคืองเนี่ย ถ้าเว้นจากสิ่งเศร้าหมองนะมันก็ไม่เกิดครับ เพราะว่าคนที่คนมีศีลโกรธเป็นไหมครับ คนมีศีลโกรธเป็นไหม คนมีธรรมโกรธเป็นไหมเป็นคนมีศีลมีธรรมโกรธเป็น เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนมีศีลมีธรรมนั้นใจยังไม่พ้นจากความเศร้าหมอง ยังมีอนุสัยนอนเนื่องอยู่ เมื่อกระทบกับอารมณ์ที่มายั่วให้โกรธ ก็โกรธ เมื่ออารมณ์ที่มายั่วให้รักชักให้เคืองก็ก็รักก็เคือง เมื่ออารมณ์มายั่วที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้น กายและใจมาให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเพราะอนุสัยปุ้งขึ้นมา จากจิตลึกๆภายใน เขาจึงเรียกว่าจิตยังไม่พ้นจากเครื่องเศร้าหมองใจ มีศีล มีสมาธิ ขาดปัญญา มีศีลมีธรรม ขาด ความปล่อยวาง เพราะว่าตัวเองมีศีลเพราะว่าตัวเองมีธรรมก็คิดว่าดีแล้ว ดีแล้ว ชาวบ้านหลายๆคนนะครับเขามีศีลมีธรรมครับ แต่เขาขาดข้อที่สาม ชาวบ้านที่เป็นชาวพุทธทั่วทั้งประเทศไทยก็ว่าได้ มีศีลมีธรรมบางคนนะบางคนมีศีลอย่างเดียว บางคนมีธรรมอย่างเดียว บางคนเข้าใจว่าที่มีศีลเนี่ยเพราะ เป็นหน้าเป็นตาของสังคม ที่มีธรรมเนี่ยเพราะว่าเมื่อเรา มีธรรมมีเมตตากรุณาแสดงออกช่วยเหลือสังคมเนี่ยก็จะไปปรากฏเป็นคนมีชื่อเสียงในวงสังคม แต่พอถูกคนอื่นตำหนิติเตียนว่าทำดีเอาหน้านี่ รักษาศีลเอาหน้านี่ทำดีเอาหน้านี่หรือบางคนพอเราโกรธเขาว่ามือถือสากปากถือศีลทำไงล่ะ บทว่ามือถือสากปากถือปากถือศีลเนี่ยผมได้ยินได้ฟังมาเยอะแล้ว ก็คนก็มาถือศีลเป็นเป็นอุบาสกอุบาสิกาพระศาสนาศีลแปดนะ แต่พอไปทะเลาะกับคนอื่นออกไปจากวัดพอไปทะเลาะกับคนอื่นเขาว่ามือถือสากปากถือศีล ตัวเองก็น้อยเนื้อต่ำใจโกรธเกลียดกุ้มเครียด
ต้องให้เขามาเรียนอภิธรรม
แล้วก็โอ้ยเรา ไม่อยากเลยไม่อยากถือศีลแล้วถือศีลแล้วคนว่าด่าใครไม่ได้บางคนคิดหนักคิดมากผมเคยได้ยินได้กับหูตัวเองครับ ไม่อยากถือศีลเพราะถือศีลแล้วด่าใครไม่ได้ ผมบอกถือศีลแล้วก็ด่าได้ จะด่าผัวด่าลูกด่าเมียก็ด่าได้ด่าไป ถ้าด่าเนี่ย เขาจะย้อนกลับเอาว่ามือถือสากปากถือศีล เห็นไหม ก็บอกงั้นคุณอย่าไปถือศีลเลย อย่าไปถือศีลเดี๋ยวมันจะน้ำตานองหน้า เพราะฉะนั้นการถือศีลด้วยน้ำตานองหน้าเพราะขาดธรรม เพราะขาด ข้อที่สาม เพราะไปติดในศีลติดในธรรมที่ตัวเองถือ ก็เลยปล่อยวางไม่ได้ จิตใจจึงเศร้าเศร้าหมองด้วยเครื่องเศร้าหมองใจ พอโดนเขาตำหนิเรื่องศีลหน่อยเดียวครับถูกเขาตำหนิเรื่องธรรมหน่อยเดียวครับ เคืองน้อยเนื้อต่ำใจ จึงอยากจะบอกว่า คนเรานะครับ หนึ่ง ไม่ทำความชั่ว สองทำความดีทุกอย่าง สาม ไม่ติดดี ที่ตัวเองทำ นั่นแหละครับคือการครบวงจรแห่งการปฏิบัติธรรมตามโอวาทคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าโอวาทสามคือเว้นจากทุจริตคือประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจ สองประกอบสุจริตคือประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ สามกระทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีความโลภความโกรธเป็นความหลงเป็นต้น ทั้งสามอย่างนี้ เรียกว่าธรรมะทั้งหมดในพระพุทธศาสนาทั้งละเอียดทั้งหยาบทั้งกลางทั้งปาณีตที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ สี่สิบห้าพรรษา รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ทรงเคาะลงแค่โอวาทสาม คือศีล สมาธิและปัญญาคือเว้นจากทุจริตสงเคราะห์เข้าในศีลประกอบสุจริตสงเคราะห์เข้าในสมาธิ แล้วก็กระทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองสงเคราะห์ในปัญญา พระไตรปิฎกก็สงเคราะห์อย่างนี้ เมื่อเข้าใจตามนี้แล้ว ก็ไม่ติด ไม่ทำชั่ว ทำดีไม่ติดดี คือปล่อยวาง คือดีแล้วทำดีแล้วก็คือดีแล้ว ไม่ยึดติดว่าพอคนตำหนิติเตียนว่าเอ้ยทำดีเอาหน้านู่นนี่นั่นก็ไม่เสียใจ ไม่กุ้มไม่เครียดไม่โกรธไม่น้อยเนื้อต่ำใจ เท่านี้แหละก็สมประโยชน์ในการที่เป็นบุคคลนับถือพระพุทธศาสนาได้ เอาสำหรับวันนี้ก็ ขอยุติ การบรรยาย ธรรมวิภาคคือโอวาทของพุทธเจ้าสามประการหรือสามอย่างแต่เพียงเท่านี้